สบายดีทุกคน วันนี้อยู่ที่หลังคังนะทุกคนนะไกจามาที่ร้านคาเฟคาเฟ่ตัวนี้เนาะทุกคน บรรยากาศก็เงียบๆนะทุกคน วันนี้บ่มีแขกเพราะว่าลมแฮงแฮงแฮงอยู่ทางนอกหั้นนะ ไฟก็ดับอีกมื้อนี้ค่ะ ว่าสิมากินข้าวแต่ว่าร้านเพิ่นบอกว่าไฟดับ <laughs> อันว่าสิมากินข้าวซั่นดอก <laughs> บ่มีไฟบ่แนวใด
โดย
อ๋อ แสดงว่าบ่มีแนวกินแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
<laughs> ขอบเจอหลายๆ นี่แหละทุกคนบ่มีไฟเลยบ่ได้กินสิขึ้นไปกินร้านเทิงพู้นแหละ บรรยากาศร้านก็งามงามทุกคนเห็นบ่นี่แหละทุกคน ลมอยู่ทางนอกแฮงแฮงแต่อยู่ทางในร้านก็โอเคนะ ไฟมาแล้วแต่ว่ามันดับต่อไป จะต้องได้ไปกินร้านอื่นแหละทุกคน บรรยากาศร่มรื่นดีอยู่นี่นะ นี่ไง นี่ไง